สวัสดีครับผมใจเพชรสิงห์มาวินครับ
ใครเราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวิน
การที่เดิมเลยมีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
ใช่ ก็รุ่นพี่นะครับ
อ่าพี่ๆน้องๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ใช่ อายุสิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ประมาณหกสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือจัดทางไม่ได้
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับยอดเพชรเนาะยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
บวกเดินเข่า
วัน วันนี้มาเจอยอดเพชรวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปตามสไตล์เรื่อยๆใช่
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเดียว ล่าสุดไปต่อยที่ไหนไว้
ล่ามเหนือ
วันนั้นต่อยกับใคร
ไปกับเอ่ออเล็ก
เป็นไงบ้าง
อ๋อโซเจฟโซเจฟครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไง
ก็ไปโจเซฟ
แพ้โจเซฟวันนั้น weight เท่าไหร่
เวทร้อยสี่เจ็ดมั้ง
อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมวันนี้ร้อยสามหกนี่ weight เราไหมร้อยสามหกเนี่ย
ใช่
แล้วเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
มาพอดีอะ
มาพอดีมาผ่านเรียบร้อยเลยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ไปนี่
ใช่ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ไม่เกินแน่นอน
เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
ใช่ ก็สี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่แล้ว
ก็ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
สงขลา
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี สิงห์มาวินแล้วก็ เอฟ ซี ผมช่วยไปเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วย
วันนี้เอา
เต็มที่แน่นอน
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องห้านะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ใช่ ครับ